สวัสดีพวกเวรทุกคนด้วยนะวันนี้ยองขอนำเหนอคู่บอลโคตรดีโชคดีก็ได้ดูอย่างเชลซีกับแมนยูนะที่แม่งนัดโหดกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีมาที่เจ้าบ้านเชลซีนะช่วงนี้ผลงานยังแตะต้องได้ไม่มากเพราะเพิ่งเปลี่ยนโค้ชแต่ที่เห็นและแสดงออกมาจากทีมชุดนี้คือผลงานค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเกมนี้เล่นในบ้านของตัวเองคงจะสนุกสุดมันแน่นอนมาที่ทีมเยือนแมนยูกันบ้างผลงานที่ผ่านมาแม้จะสะดุดไปบ้างแต่ก็ยังสามารถตั้งไข่กลับมาได้เสมอไม่ว่าจะเจอเจอกับทีมใดนะยงว่าเขาก็ยังต้องกลัวความอันตรายจากแดนกลางของแมนยูอยู่ เกมนี้ยงว่าแมนยูมีดีกว่า ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่ยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยงด้วยเถิด